สวัสดีค่ะ ก่อนไปดูสินค้านะคะ มาดูช่องทางการสั่งซื้อก่อนนะคะ Facebook เนาะ evefy squishy นะคะ Line ID นะคะ @mbi2474x นะคะ อย่าลืมแอดนะคะ แล้วก็ IG นะคะ evefy.squishyshop นะคะ Line กับ IG นะคะ ทางร้านจะตอบเร็วที่สุด แล้วก็รูปสินค้าสามารถดูได้ใน IG นะคะ รูปเพิ่มเติมเนาะ อัตราค่าส่งทางร้านนะคะ ลงทะเบียนนะคะ ใส่ซอง 30 ใส่กล่อง 40 EMS นะคะ ใส่ซอง 50 ใส่กล่อง 60 นะคะ คิดเพิ่มตามน้ำหนักเนาะ จะส่งแบบไหนรบกวนลูกค้าแจ้งด้วยนะคะ ว่าใส่ซองใส่กล่องเนาะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางการรับเงินนะคะ รับทุกช่องทางที่เข้า True Money Wallet นะคะ แล้วก็รับทุกช่องทางที่เข้าธนาคารนะคะ มี TMB กสิกร แล้วก็ SCB เนาะ แล้วก็พร้อมเพย์ค่ะ สั่งเล่นบล็อกประจานนะคะ แล้วก็รับพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ไม่รับผ่อนไม่รับจองนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็ก่อนไปดูสกุชี่นะคะ เดี๋ยวจะมาดูขนมกันก่อนเลยเนาะ ตัวแรกนะคะจะเป็นมะม่วงกรอบตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมะม่วง dry freeze นะคะ ก็คือเป็นกรอบๆแห้งๆเนาะ เป็นมะม่วงแบบแปรรูปเป็นแท่งนะคะ รสชาติจะอมเปรี้ยวหน่อยนะคะ ตัวนี้เซลล์ให้นะคะซองละ20 บาทนะคะ เซลล์ขาดทุนเลยนะ ยังไม่หมดอายุนะคะ หมดอายุปีหน้านะ แต่ <coughs> เอามาเซลล์ให้เนาะซองละ20 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขนม 35 บาท3ถุงร้อยนะคะ จะมีเป็นปูอัดนะคะ 35 บาทเนาะ แล้วก็มีเป็นปีโป้นะคะ ก็ 35 บาทนะ ปีโป้จะมีเป็นรสโคลารสพีชแล้วก็รสโยเกิร์ตรวมกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเยลลี่เคี้ยวหนึบนะคะ ก็เป็นแบบรวมรสนะคะ จะมีเป็นรสมะม่วงสีเหลือง สีม่วงรสองุ่น สีชมพูรสพีชนะคะ ตัวนี้นะคะมีแบบแยกรสด้วยนะ ถ้าใครอยากได้รสไหนล้วนก็แจ้งได้นะคะ พีชล้วนมะม่วงล้วนองุ่นล้วนแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นรวมรสแบบนี้นะคะ 35 บาท3ถุงร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นของปล่อยกันบ้างนะคะ จะเป็นของค้างสต็อกจากรอบที่แล้วเอามาเซลล์แล้วก็มีเข้ามานิดหน่อยนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นน้องหมาคุกกี้นะคะของ Mother Garden นะคะ ตัวสกุชี่ก็จะแคกๆแบบนี้เลยนะ เนื้อก็ slow นิดๆนะคะ อันนี้เซลล์นะคะชิ้นละ 35 บาทค่ะ สกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแยมโรลมินเนี่ยนแบบนี้เลย นุ่มๆเด้งๆนะคะนี่ อันนี้ชิ้นละ 40 บาทนะคะ เป็นของปล่อยเนาะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ เท่าที่ดูตำหนิไม่เห็นนะคะ 40 บาทค่ะ สกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวมัชเมลโล่หมีแบบนี้นะคะ นี่ตำหนิก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีแพ็กเกจทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow เนาะ อันนี้เซลล์นะคะ ชิ้นละ 50 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัว Baby Tanker เนาะ ก็ตำหนินะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้กลิ่นหอมพีชนะคะ แพ็กเกจ ori เนาะ สภาพยังดีอยู่ อันนี้ก็ ขายชิ้นละ55 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะสกุชชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นหมีโคอาล่านะคะตำหนิก็เป็นรอย crack ประมาณนี้เนาะ นี่ กลิ่นยังหอมกุหลาบอยู่เลยนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะของฟูนิมารุนะคะ ตัวนี้ แพ็กเกจนะคะ แล้วก็ ball chain ยังไม่ได้แกะเนาะ ก็อันนี้ขอขายชิ้นละ 50 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะสกุชชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น ตัวโดนัทนะคะของคีมี่แคนดี้นะคะ ปี 2018 เนาะตำหนิก็ประมาณนี้เลย เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ แล้วก็ ของครบนะคะ ก็อันนี้ขอปล่อยชิ้นละตำหนิเยอะหน่อยนะ ชิ้นละ 45 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ 45 บาท ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นแยมโลอาโอยาม่าโตเกียวของไอบูมนะคะ ตัวนี้ใส่แพ็กเกจแบบนี้ให้เนาะ ตัวสกุชี่ก็จะเป็นรอย crack แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแพ็กเกจเนาะ อันนี้เป็นแพ็กเกจญี่ปุ่นเอามาแถมให้ เนื้อก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ขอปล่อยชิ้นละ 25 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นโดนัท creamy นะคะ ก็ตำหนิก็ crack ประมาณนี้นะคะ ปี 2017 เนื้อดีนุ่ม slow เนาะ แล้วก็ มีแพ็กเกจแล้วก็เป็น ball chain ให้นะคะ แบบนี้เนาะ ก็อันนี้ขอปล่อยชิ้นละ 65 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นตัวลูกบอลรักบี้แบบนี้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะตำหนิก็จะเป็นแบบว่า crack ๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจนะ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 40 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะสกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น ชิ้นนี้เลย เป็น Sugar Bun นะคะ รุ่นคริสต์มาสของป๊อปปูล่าเท่าที่ดูตัวสกุชี่ยังไม่เห็นตำหนินะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะเนื้อนิ่มมาก อันนี้ปล่อยชิ้นละ 65 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นน้องหมาขนมปังนะคะ มีตำหนิจุดเดียวคือเป็นตรงนี้นะคะ เนื้อจะแน่นแล้วก็ slow นะ นี่ ก็อันนี้ปล่อยชิ้นละ 100 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ100 บาทค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัว bunny นะคะ เป็นกระต่ายไอบูมตำหนิจะเป็นรอย crack ตรงนี้นิดนึงนะคะ สภาพยังใหม่อยู่นะ ประมาณนี้นะคะ อุ้ยเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ นี่เนื้อดีมาก อันนี้ปล่อยชิ้นละ 120 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ120 บาทค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นพีชไอบูมนะคะ แบบนี้เลยนะตำหนิก็จะเป็นตำหนิความ rare นะคะ เป็นรอย crack เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ หอมกลิ่นพีช อันนี้ปล่อยชิ้นละ 150 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น ชิ้นนี้เลย เป็นชิกกี้ลิ lollipop นะคะ สีชมพูแบบนี้เนาะ ก็ตำหนินะคะ จะมีรอย crack ประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้โหดนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 230 บาทนะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เนาะ แพ็กเกจปิดได้นะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ 230 ค่ะสกุชชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิกกิลิเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสีนี้นะคะตำหนิตัวนี้จะน้อยกว่า จะเป็นรอย crack นิดๆหน่อยๆเป็นบางจุดนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ อันนี้ขอปล่อยชิ้นละ 260 บาทนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจเนาะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัว ชีสเค้กจัมโบ้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่นะคะของไอบูมเนาะ นี่นะไซส์ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไซส์เล็กเนาะ ตัวสกุชชี่เท่าที่ดูก็คือ ไม่มีตำหนิจากการเล่นนะคะ แต่จะมีตำหนิก็คือตรงนี้นะคะ จะเป็นรอยแพ็กเกจนิดนึงเนาะ ไม่ได้เป็นรอย crack นะ เป็นแค่รอยแบบเกิดจากแพ็กเกจนะคะ ก็อันนี้เนื้อดีนุ่ม slow มากกลิ่นหอมช็อกโกแลตนะคะ ขอปล่อยชิ้นละ 400 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สกุชชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย ลืมลงนะ จะเป็นเค้กยักษ์ของชวานะคะ ไม่มีแพ็กเกจเนาะ ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ตำหนิก็จะมีรอย crack <coughs> เป็นบางจุดนะคะ นี่ เนื้อดีนุ่ม slow นะชิ้นใหญ่มาก อันนี้ปล่อยชิ้นละ 260 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ260 ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ต่อไปจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะ จะมีที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็อัปเดตสต็อกให้เนาะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย ว้าว Baby Pony นะคะ ตัวนี้น้องมีตำหนิกดทับเป็นของใหม่นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแกะออกมาจะได้เห็นตำหนิกันชัดๆเนาะว่ามันมีรอยกดทับประมาณนี้นะคะ ยังบีบได้อยู่นะเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ก็อันนี้นะคะ ขอขายชิ้นละ 25 บาทนะคะ มันจะมีรอยกดทับแล้วก็อาจจะมีเป็นรอย crack บ้างนะคะ เนื่องจากตำหนิการขนส่งเนาะ ชิ้นละ 25 บาทนะคะ มี 1 ชิ้นเนาะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นของจิ๋วๆ เดี๋ยวอัปเดตให้ก่อนเนาะก็ เป็นตัว French bread แบบนี้นะคะ เหลือช็อกโกแลตอันเดียวชิ้นละ 150 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นลูกอมคิตตี้นะคะ ตัวนี้น้องเป็นปี 2014 เนาะ ก็จะนุ่มๆ เด้งๆนะคะ มันอาจจะมีตำหนิความ rare บ้างนะคะ เป็นบางชิ้นนะคะ เพราะว่าขออนุญาตไม่ได้ดูตำหนิให้ละเอียดเนาะ ชิ้นละ 65 บาทนะคะ ซื้อคู่ 120 เนาะ ก็จะมีเป็นอมยิ้มนะคะ เป็น มาการองแบบนี้นิ่มๆ 65 บาทซื้อคู่ 120 สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น มาการองคิตตี้นะคะ ตัวนี้น้องปี 2015 จะอาจจะมีแบบตำหนิความ rare เป็นรอย crack แบบนี้ ก็ชิ้นละ 65 บาทนะคะ 3 ชิ้น 170 เนาะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาจะเป็นมาการองแบบนี้นะคะ ชิ้นละ 50 บาทเนาะ เนื้อนุ่มๆเด้งๆนะคะ เป็นแท็กแบบนี้เนาะ 50 บาทชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวน้องหมีแบบนี้เลยนะคะ เป็นแท็กขาวเหมือนกันเนาะ ก็นุ่มๆตัวนี้จะ slow นิดๆนะคะ 50 บาทค่ะ สินค้าราคา 50 บาทชิ้นต่อมานะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นขนมปังเจดีมแบบนี้เลยนะ จะเหลือแค่ 3 แบบนี้นะคะ จะมีเป็นขนมปังชาเขียวนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ขนมปังถั่วแดง อันนี้ก็จะ slow เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นเหมือน squeeze toy นิ่มๆเด้งๆเนาะ เป็นแบบดื้อๆนะคะ ตัวนี้ก็ชิ้นละ 50 บาท สนใจแบบไหนก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นมาการองคุมะนะคะ ตัวนี้น้องปี 2016 นะคะ ก็จะมี 3 สีเนาะ ชิ้นละ 80 บาทนะคะ นี่ 80 บาทนะคะ 3 ชิ้น 210 เนาะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ 80 บาทค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ dip คาเฟ่รุ่นเก่านะคะ เนื้อดีนุ่ม slow เนาะ ก็นี้ชิ้นละ 90 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาจะเป็นราคา 70 บาท 3 ชิ้น 200 นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นแก้วนะคะของแซมมี่ ของลูซิโอเดอะแพทริเซียเนาะ ก็จะเหลือเป็นสีเขียวแล้วก็ สีชมพูม่วงๆแบบนี้นะคะ 70 บาท 3 ชิ้น 200 นะ สามารถขายได้กับพวกคิตตี้นะคะ นี่ คิตตี้ตัวนี้จะเป็นปี 2014 นุ่มๆเด้งๆนะคะ ก็จะมีคิตตี้จะมีเป็นสีม่วงเนาะ สีชมพูนะคะ70 บาทเนาะ3ชิ้น200นะคะ แล้วก็สีขาวแบบนี้นะคะ70 บาท3ชิ้น200ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็70 บาท3ชิ้น200นะคะ เอามาเซลล์เนื่องจากเพิ่งเห็นว่าแพ็กเกจน้องเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ ก็คือมันมีรอยเทปเนาะ แพ็กเกจจะไม่สวยก็เลยมาเซลล์ให้นะคะ เป็น70 บาท3ชิ้น200นะคะคะกับแก้วได้นะคะ ต่อมาเนาะจะเป็นชิ้นนี้เลย คัพเค้กหมีลีลาคุมะนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ ชิ้นละ70 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวคิตตี้นะคะ หอมกลิ่นสบู่เนื้อนุ่มๆเด้งๆนะคะ ปี 2015 ชิ้นละ 100 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวจิ๋วแบบนี้นะคะ ปี 2015 เหมือนกัน นุ่มๆเด้งๆนะคะ ชิ้นละ 90 บาทค่ะ 90 บาทชิ้นต่อมาก็จะเป็นปอมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว sprinkle อาจจะหลุดหน่อยนะ แต่ว่ายังมีติดอยู่นะคะ ชิ้นละ 90 บาทค่ะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นไอติมนะคะ ของกีวูเนาะ ชิ้นละ 40 บาทนะคะ 3 ชิ้น100นะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็สีฟ้าแบบนี้ 1 ชิ้นนะคะ เป็นของกีวูเนาะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นขนมเค้กแบบนี้นะคะ ชิ้นละ 45 บาท ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow มาก เนื้อดีมากนะคะ แต่ว่าน้องจะมีแบบตำหนิแบบเป็นตำหนิโรงงานงานไม่เนียบเป็นรอย crack บางจุดนะคะ แค่บางจุดนะ ไม่ใช่ทุกจุดนะคะ นี่นี่อันนี้จะเป็นตรงนี้ ชิ้นละ 45 บาทนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow เนาะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นขวดนมของไฮยารุนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ ตัวนี้ rare แล้วด้วย เหลืออยู่ 3 สีนะคะ เหลือแต่ขวดนมเนาะ มีสีดำสีฟ้าแล้วก็สีชมพู สนใจสีไหนก็แคปภาพไปเนาะ ชิ้นละ 90 บาทค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะมิสแคนดี้เองเนาะ ชิ้นละ 90 บาท เนื้อดีนุ่ม slow นะ หายากแล้วนะคะนี่ 90 บาทนะคะ 90 บาทชิ้นต่อมาเนาะ จะเป็นตัวแรคคูนแบบนี้เลยนะคะ เป็นแรคคูนญี่ปุ่น ลายเส้นเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของแท้นะ ตัวนี้เนื้อดีด้วย แล้วก็นุ่ม slow นะคะ ชิ้นละ 90 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ ของบางชิ้นจะมีสต็อกนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ เป็นน้องหมาคีบูแบบนี้เลย สีดำเป็นแบบ limited เนาะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ เนื้อนุ่มมาก ชิ้นละ 100 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ 100 บาทค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็น Bread Doll นะคะ ตัวนี้แจ้งก่อนว่าแพ็กเกจเป็นกาวเยิ้มนะคะ แล้วก็น้องจะมีเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยเนาะ แต่ว่าเป็นของมือหนึ่งแน่นอนนะคะ แต่คือแพ็กเกจเขายับจากการขนส่งนะคะ เนื่องจากเขาอัดกันมา คือแกะเพื่อที่จะให้เห็นตำหนินะคะ ไม่ได้แกะเล่นแต่อย่างใดนะคะ จะเป็นรุ่นมีปีกแบบนี้เลยเนาะ ขอคนที่รับได้นะคะ ตำหนิน้องจะมีตำหนิความ rare ตรงนี้นิดนึงนะคะนี่ นี่แล้วก็จะเป็นรอยกดทับแบบนี้นะคะ ก็เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ก็ตัวนี้ขอขายนะคะ ชิ้นละ 150 บาทนะคะ ขอคนที่รับน้องได้นะคะ น้องเป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะ ย้ำเนาะ แต่ว่าเขามีตำหนิจากการกดทับนะคะทำให้ทางร้านต้องแกะแพ็กเกจออกมานะคะ เพื่อที่จะได้เช็คตำหนิให้เห็นชัดเจนเนาะ ตัวนี้ก็ 150 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นน้องหมีแบบนี้เลย เป็นแบรนด์อมอลลี่นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มาก อาจจะมีตัวนี้น้องเนื้อนิ่มนะคะ อาจจะมีแบบรอย crack บางจุดนะคะ แล้วก็มีรอยแบบกดทับแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบนมากนะคะ เป็นแค่รอยกดทับข้างหลังเฉยๆอันนี้ขายชิ้นละ 70 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ เป็นของใหม่นะคะ ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจนะคะ ดูได้เลย 70 บาทนะคะ ตัวนี้มีสต็อกอยู่เนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็น ชูครีมนะคะของเบรดโดเนาะเป็นของแท้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะนี่ ชิ้นละ 80 บาทซื้อคู่ 150 นะคะ ตัวนี้หายากแล้วแล้วก็ไม่มีขายแล้วเนาะชิ้นละ 80 ซื้อคู่ 150 นะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ ก็น้องจะมีรอย จากการขนส่งตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นรอยกดทับแล้วก็อาจมีรอย crack นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เนื้อดีนุ่ม slow นะนี่เนื้อดีมาก ชิ้นละ 70 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ แล้วก็สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็มาเซลล์ให้เหมือนกัน เนื่องจากน้องมี รอย crack ตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่เกิดจากตำหนิขนส่งล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องทับกันมาเนาะ แต่ว่าน้องเนื้อดีนุ่ม slow มากนะคะ ชิ้นละ 70 บาทเนาะ 70 บาทชิ้นต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นน้องม้าเล่ๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น้องจะเห็นมีตำหนิความ rare ค่ะ น้องจะเป็นเหมือนรอย crack เล็กๆตรงคอนะคะ เท่าที่พยายามส่องดู แต่ว่าเนื้อดีนุ่ม slow นะ ชิ้นละ 70 บาทนะคะ 3 ชิ้นให้ 200 นะคะ เป็นแบบเซลล์พวกมีตำหนิรอยกดทับนิดๆหน่อยๆเนาะ 70 บาท 3 ชิ้น 200 นะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นพีชนะคะเล่ๆเนาะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ขออนุญาตไม่บีบเพราะว่ากลัวสกุชชี่มันจะแตกเนาะ เนื่องจากน้องออกมานานแล้ว ชิ้นละ 70 บาทนะคะ เอ้ย ชิ้นละ 120 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นวิชชี่ลายวัวนะคะ ราคา 80 บาทเนาะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายนะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นพายโอลิเกอร์นะคะ นี่เนื้อดีนุ่ม slow มาก นี่ชิ้นละ 100 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ 100 บาทชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัว ของอีลิกนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากชิ้นละ 100 ค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นขนมปังแบบนี้นะคะ ชิ้นละ 120 บาทเนาะ เนื้อดีนุ่ม slow นะนี่ 120 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาจะเป็นราคา 130 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแกะพระจันทร์นะคะ ยังเหลืออยู่แต่ว่าใกล้หมดแล้วนะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนี่ ชิ้นละ 130 บาทนะคะ 130 บาทต่อมาก็จะเป็นตัวขนมปังโจอี้นะคะ มี 2 สี จะมีเป็นส้มกับแตงโมนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมาก ขออนุญาตเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ จะได้เห็นตัวอย่างเนาะ นี่นะคะเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีกลิ่นแล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ชิ้นละ 130 บาทเนาะ ตัวนี้มีมา 2 แบบนะคะ ก็สนใจลายไหนก็แคปภาพไปนะคะ สีส้มกลิ่นส้มแล้วก็สีเขียวกลิ่นแตงโมนะคะ 130 บาทค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นราคา 150 บาทเนาะ ก็จะเป็น ขอโทษนะคะ ตัวนี้ราคา 160 บาทนะคะ ก็จะเป็นน้องหมูแบบนี้เลย เนื้อดีนุ่ม slow นะไม่กล้าบีบเป็นของใหม่นะคะ ชิ้นละ 160 ซื้อคู่ให้ 300 นะคะ ถ้าซื้อแยกชิ้นละ 160 เนาะ สนใจลายไหนก็ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ก็แคปภาพไปค่ะ 160 บาทซื้อคู่ 300 นะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น ชิ้นนี้เลย เป็นเครปไอบูมนะคะ เป็น cutie เครปเนาะ นี่นะ เนื้อดีนุ่ม slow อยู่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเซลล์ให้นะคะ ชิ้นละ 250 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นพายชวาแบบนี้เลย นี่ เนื้อดีนุ่ม slow อยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตไม่บีบเนาะ อาจจะมีตำหนิความ rare บ้างนะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็ชิ้นละ 150 บาท มีมา 1 ชิ้น สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นสกุชชี่พระนะคะ ชิ้นใหญ่เนาะก็ตัวนี้นะคะชิ้นละ 180 บาทนะคะ มีมาเติมสต็อกแล้วนะคะ ก็เหลือไม่กี่ตัวนะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ก็บางชิ้นเขาอาจจะมีตำหนิความ rare ตรงสีทองๆบ้าง ตรงสีแดงๆบ้างนะคะ ขอคนที่รับได้เนาะ ไม่ซีเรียสตำหนิความ rare นะคะ ชิ้นละ 180 บาท ก็สนใจสกุชชี่ชิ้นไหนก็ให้ทักไลน์ตามนี้เลยนะคะ ส่วนคนที่จะเก็บปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ทางร้านนะคะ เปิดขายซองสุ่ม 100 บาทนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนแล้วก็ลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางใน Shopee ก็มีขายเหมือนกันนะคะ ก็ไปดูตามลิงก์ได้เลยวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ